คลื่นขนาดใหญ่ซัดเรือประมงล่มกลางทะเลอันดามันห่างจากฝั่งด้านอำเภอคุระบุรีพังงา 12 ไมล์ทะเล ลูกเรือชาวพม่า 11 คนลอยคอรอการช่วยเหลือ ล่าสุดเรือประมงใกล้เคียงช่วยได้ 4 คน อีก 7 คนยังสูญหาย ผู้ว่าจังหวัดเพชรบุรีสั่งปิดสำนักสงฆ์ถ้ำพระนอนนาขวาง หลังหินถล่มทับหญิงชาวรัสเซียเสียชีวิตขณะปฏิบัติธรรม ส่วนเด็กวัย 6 ขวบบาดเจ็บ ระบุเป็นพื้นที่อันตรายห้ามประกอบกิจกรรม ขณะที่ยังติดต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตไม่ได้ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโพสต์เฟซบุ๊กแสดงความเสียใจพันเอกอภิวรรณวิริยชัยอดีตรองประธานสภาเสียชีวิตระบุเป็นนักประชาธิปไตยที่อุทิศตนเองทำงานเพื่อประชาชนมีน้ำใจงามให้คำแนะนำนักการเมืองรุ่นน้องมาโดยตลอด
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์คุกกี้แซนด์วิชสอดไส้ครีมตราฟันโอ